สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่งานเจ้าพ่อหมื่นครับ ข้าวจี่ ข้าวจี่ ขอบคุณครับ นี่ของเด็กเล่น บรรยากาศรอบๆ อันนี้โรงงิ้วนะครับ
ตอนนี้นะครับ คูปองของเราได้ออกไปแล้วนะครับ ใครประสงค์นะครับจะร่วมจับฉลากรางวัลกับเรานะครับ ร่วมอยู่สนุกกับเราในช่วง 2 ทุ่มครึ่ง
มันเยอะดี เหนื่อยแล้ว
3 ทุ่มครึ่งนะครับ
ขนมจีนแหนมคลุกแล้วก็ข้าวจี่ ไปแล้วครับ แค่นี้